Careful, so spicy.
I know, but it is good though. <laughs>
No.
Mm.
มื้อนี้ฝรั่งกินพะโล้ไก่ ต้มจนเนื้อเปื่อยยุ่ย แทบสิละลายในปาก แต่ยายมองบ่ได้เอากระดูกออก ให้เลาแทะกระดูกเอง เรายังกินตีนกับเลือดไก่ยังบ่เป็นจ้ะ เบิ่งเลาขนตักไปใส่ในจานเรา No hurry อู้ย เอาไปจุ่มในน้ำพี่น้องเอ้ย แล้วอู้ย ตาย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  ผู้ใดล่ะพาเฮ็ดแบบนี้แหม มึงเอาไก่ใส่ช้อนกับข้าว เอาไปจุ่ม จุ่มใส่น้ำจิ้มไก่เผ็ดเผ็ดแหม ยายมองว่าสิเฮ็ดแกงจืดให้เลากินก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่จ้ะมื้อ นี้
Mom, this, this bone, this chicken has bones.
Can I help you? Take bone off.
No, no, no. I'm just kidding. I'm just kidding you. <laughs> I'm kidding you. You're supposed to laugh. I'm just kidding you. Of course there's bone.
You ought to use two hand, not one hand. แม้แต่วิธีใช้ช้อนก็ยังต้องสอนเด้อจ้ะพี่น้อง ช้อนกับส้อม
This chicken is so good. It's so big. They they boiled up a very big chicken.
I take for that too.
Yeah, yeah. Very, very good.
ยายมองก็สิต้มให้เปื่อย เพราะว่าพ่อยายมองบ่มีแข้วเนาะ ก็สิต้มจนว่าไก่เปื่อย ส่วน อ่า อาหารของพ่อก็สิเอา มีเลือดนำ มีเลือดไก่แล้วก็มี มีไข่ไปนำจ้ะพี่น้อง ไข่ไปนำสามหน่วย โอ้ย พู้น พู้น
I give her a chance to eat some food.
น้ำจิ้มแบบเผ็ดเผ็ดเลย พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นว่าน้ำจิ้มคือเผ็ดแท้ แต่ว่าเอาไก่ลงไปในน้ำจิ้มพี่น้อง ตอนนี้เสียงยายมองก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง มันยังมีอ่ะ มีแนวตันอยู่ในจมูกยายมองอยู่ เวลากินน้ำมันก็สิไหลออกทางจมูกจ้ะพี่น้อง ยายมองเว้าได้แค่นี้ แล้วก็ยายมองยังกินหยังบ่ทันได้ กินได้แต่อ่าโกโก้ หม้อ นม ส่ำนั้น ข้าวต้มกับโจ๊กยายมองก็กินบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันติด ติดแผล ติดคอต่อมทอนซิล หม้องที่เขาผ่าออกอะจ้ะ นี่ก็ได้ปลีกล้วยมาละสี่ปลี ปลีกล้วยอยู่สวนหลังบ้านพ่อ เสียดายนะ ว่าสิแกงปลีกล้วย จิ้มดีแท้ๆใดอันน้ำจิ้มเผ็ดๆนะ พู้น พู้น โอ้ย โอ้ย ฝรั่งยังกินตีนบ่เป็นจ้ะพี่น้อง บ่กินตีน บ่กินเครื่องใน บ่กินเลือด บ่กินตับ พู้น โอ้ย เผ็ดปานใดก็เอาลงตัก ยังบ่ทันได้ไปซื้อช้อนกลางอยู่พี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปยายมองก็ ยายมอง บ้านยายมองสิบ่มีอ่าช้อนกลางเนาะ ยายมองก็สิใช้ทัพพีในการตักของจากถ้วย อ่า ท่านผู้ชมเพิ่นก็ว่ามันไม่เหมาะสม แต่ว่ายายมองไปตลาดเทื่อใดก็ลืมซื้อช้อนกลางเทื่อนั้น เพราะว่าบ่ บ่ว่าสิเป็นถ้วยโถ โอชาม ช้อน อยู่ในบ้านยายมองส่วนมากมีแต่ของฟรีของแถมจ้ะพี่น้องเลยบ่ค่อย ยายมองเลยบ่ค่อยได้ซื้อ เพราะสิ เขาบ่มีแถมช้อนกลางเนาะ ถ้ามีแถมก็คือสิบ่ยากซื้อ บัดนี้ไปตลาดก็ซื้อนั่นซื้อนี่อยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ลืมช้อนกลางอยู่เรื่อย พู้น โอ้ย บักพริกถ้วยบักใหญ่หนึ่ง Soft bone delicious Roger.
Some of them.
Soft bone delicious. I like to eat but I cannot now.
I'm sorry. I'm sorry.
ยายมองน่ะมักมักกระดูกอ่อน โอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง ปากเพิ่นก็บอกว่าน้ำจิ้มเผ็ดเดะ แต่ว่าเอาไก่น่ะ ไปลุยคลุกบักพริกกิน